ไปก่อกวนเขาอะ เตอร์ คอปเตอร์ หลบเขาสิไปนอนกลางเลนเลยเอา เตอร์ <laughs> ไอเตอร์ หลบเขาก็ไม่หลบมันจะไปกวนเขาเอาเอาอีกเอาอีกเอา ไปขวางเขานะเขาทับเอานะ เออดูเอาดูเอา <laughs> ไอเตอร์ ไอเตอร์เตอร์เอ้ย คอปเตอร์ มันจะได้ออกไหมน่ะ เออเอาดูเอาดูเอา คอปเตอร์ มันก่อกวนเขาน่ะ คอปเตอร์ เตอร์เตอร์